คนไทยโบราณเลี้ยงลูกหลานกันมาเจ็บไข้โรคตายด้วยยา สมุนไพรปลูกไว้รอบตัวฉันสื่อนางสำเร็จตลาดสุกกะอยู่บ้านเลขที่หกสิบหมู่ที่สองตำบลป่าพะยอมกะ จังหวัดพัทลุงตอนนี้อายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วค่ะ ตื่นเช้าตึงก็กินน้ำหนึ่งแก้ว โกนเสร็จแล้วก็ทำครัวทำกับข้าวกวาดขยะทำความสะอาดไรเสร็จ ก็ไปออกกำลังกายพอออกกำลังกายเสร็จก็เข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำแล้ว ก็เปล่งควัน พอเปล่งควันนั้นก็ตั้งน้ำบูก่อนน้ำบูท่ามจบเสร็จแล้วถึงก็ว่าโอมอีเลงควันกูแก้งมันซีลาเลยมาลังอย่าปึงไปโอมรอท่ามาอุ เนี่ยว่าสักสามครั้งนะคะ โอมอีเลงให้ควันกูแก้งมันซีลาเลยมาลังอย่าปึงไปโอมรอท่ามาอุคือท่าตัวเรานี่ค่ะเวลาคือไอ้ไปปลอมกันเลยตอนตายกันค่ะ ทำความสะอาด แบบเปลงเปลงเสร็จแล้วก็ ปัดขึ้น ข้างบนก็ปัดลงตู้ตู้ตู้ ติดติดกรามนี่เราก็ตู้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 ให้หมดติดกรามเสร็จแล้วก็เปลงให้ตุกซี่เลยค่ะอาหารที่กินหน่วยเออกินปักกินแกงเลียงกินตำน้ำพริก แกงส้ม ซึ่งก็ผักผลไม้สำคัญมากค่ะ เรามีฟันนี่มีเป็นหน้าตาของร่างกาย ฟันมีฟันแล้วอีกินอะไรก็มัน อร่อยอร่อยเลยซึ่งมันทำให้ดูดีสุขภาพดีคือมันดีไปหมดนั่นค่ะการมีฟันหน้าตาก็เต่งตึง จากแต่ว่าอีเก๋ก็คือมันยังไม่เก๋ <laughs> อยากให้ผู้สูงอายุทุกท่านดูแล สุขภาพในช่องปากให้ดีเพราะว่าถ้าดูดูแลดีแล้วฟันหนึ่งไม่ผุ สองไม่เป็นรำนาดสามไม่เป็นมะเร็งในปากค่ะ ดูแลให้ดี
ปกติคุณป้าสำเร็จก็จะมาตรวจฟันทำฟันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ พอศูนย์อนามัยที่ สิบสอง ยะลา มีโครงการประกวดผู้สูงอายุฟันดี เราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆค่ะ ก็มีผู้สนใจเข้าร่วมประกวด แล้วก็ได้นัดมาตรวจสุขภาพช่องปากที่ห้องฟันค่ะ แล้วก็ได้คุณป้าสำเร็จเนี่ยค่ะ ที่มีสุขภาพช่องปากที่ดีที่สุดค่ะ
รอยยิ้มผู้สูงวัยรวมใส่ใจสุขภาพเย้